ไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะ
บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ
แปลงนี้
วันนี้เรามีภารกิจต้องทำเนาะ สำคัญมากนะครับผม
สำคัญมากเลยเหรอ
สำคัญ
เออ
ซึ่ง
วันนั้น
ถ้าผมเจอแล้วผมต้อง
จะขอบคุณอย่างงาม
ต้องแก้เคล็ดหน่อยนะครับผม เราออกตามล่าหาสิ่งหนึ่งนะครับ FC
เจ้าทำหายวันนั้นน่ะ เขากลบหรือยังตรงนี้นะ
ตอนนี้กลบแล้ว ตรงนั้นยัง คือวันนั้นผมเล่าเหตุการณ์ก่อนนะ ผมจอดตรงนี้แหละรถอ่ะ ผมก็เดินเลาะเส้นนี้ไป แล้วพาตรงโน้น แล้วก็ไปโน่น โน่น แล้วเอาโน่น โน่น โน่น เดี๋ยวพาไป ไป ก็ขอภาวนาให้เจอสิ่งของสิ่งนี้ด้วยนะครับผม ผมเชื่อว่า
มันเดียวๆ เลยเหรอ ไม่มีพวงเลยเหรอ
ไปคู่ คู่ ไปคู่
อ๋อ
พวงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือด้วย ลูกหลานด้วยนะครับผม
ลูกหลานตามหา
ครับผม ตามหานานแล้ว ผมนั้นผมหาทั้งคืนวันนั้นน่ะ โอ้ว่ะ หาพวงกุญแจ FC
สรุปกุญแจรถเจ้าหาย
<laughs> โอ้ ครับผม
กุญแจรถหายบอก
เออ
หานานไหมวันนั้นอ่ะ
ก็หารอบสองรอบนี่แหละ แต่มันไม่ได้ไปไกลนะ แต่ผมดูคลิปอยู่ ผมเปิดดูหลักฐานอยู่ในคลิปอ่ะ ตรงนี้น่าจะไม่มีในมือผมนะตรงนี้นะ
แสดงว่าหายแถวๆ นี้
แต่ไม่แน่ใจนะ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนู้นไม่มั่นใจ ไป เราจะเลาะหมดเลยไป นะครับ FC โอ้ คือผมนี่เป็นคนบ่อยมากนะ กุญแจนะ เดี๋ยวถ้าผมเจอเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูบางอย่างนะครับ FC ก็ขอให้เจอ
ไปดูหมอหรือเปล่า
ฮะ นะ
ไปดูหมอ
เออ ดูดวงเนาะ เดี๋ยวต้องดูก่อน ถ้ามันยังไงคงต้องพึ่งไสยศาสตร์แล้วงานนี้
นี่นะ FC
นะครับผม
ข้าวแปลงนี้ล่าสุดก็เอาให้ควายกินแล้ว
ตัวนี้ก็มีบ่วงหนึ่งตัวนั่นน่ะ ไม่น่าเชื่อว่าหายได้ไงวะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ในมือมันก็ถือหนังสติ๊กด้วย ถือบ่วงด้วยวันนั้นน่ะ
แล้วก็ถือกุญแจด้วย
เออ
แต่ว่าหนังสติ๊กยังอยู่
อยู่หมด
บ่วงก็ยังอยู่
บ่วงอยู่
แต่กุญแจหาย
ไม่รู้หายเลย นี่ครับ นี่ ผมอยู่ยืนตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ส่องเห็นงูตรงนั้น เห็นงูอยู่ตรงคันนาตรงนั้นนะครับ เรามาลุ้นกัน FC ว่าจะหาเจอหรือเปล่าวันนี้นะครับผม
นี่มาหากุญแจ
เออ เขาตามหาศพ เราตามหากุญแจ <laughs> เจอแล้วมึง ทุบให้เปื่อยเลย
คุณเตรียมพวงกุญแจใหญ่ไว้แล้ว
เตรียมเซอร์ไพรส์แล้ว ถ้าเจอนะ
ล่าสุดในฟีด เพราะว่ามันหล่นในทุ่งนาแล้วมันกลบ
ไม่ใช่ ไม่ทุ่งนาไม่หล่นหรอก เพราะว่าถ้าผมหล่น ผมคิดว่าผมหล่นตรงที่ผมจอดทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แบบเรา มันมีหลายอย่างอยากจะทำไง ทั้งอยากดูงูด้วย ทางอะไรด้วย มันจะหล่นแบบนี้แหละ
กุญแจรถหาย FC
กุญแจเป็นคู่นะ FC เป็นคู่นะผม
นะครับ ตอนนี้มอไซค์น่ะใช้กุญแจผีอยู่
แต่ก็มัน เนี่ยมันก็มีสำรองอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนั้นมันจะเป็นกุญแจเปิดถังน้ำมันด้วยนะครับผม คือมันไม่ใช่อะไร มันโมโหตัวเองนะ FC มันเป็นอะไรมันลืม
พยายามจะหาอยู่ใน FC ถ้าผมเจอนี่เลี้ยงอะไรบ้างนี่
เลี้ยงกินแล้วเลย ฮอน นี่ตรงนั้นเจองูตรงนี้
เจองูบอกวันนั้น
เออ ตรงนี้แหละ
งูสีดำนะ
เออ งูตาแดง แดงเถือกอะ
งูอันตาตัวโตอันเท่าไข่ห่านนี่บอก ตอนนี้ก็ตามหากุญแจ เฮ้ย หนู หนู เฮ้ย เฮ้ย หนู
ไอ้หลงเอ้ย
เฮ้ย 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 เอาแล้ว เอาแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย หนู เฮ้ย เฮ้ย หนู
โอ้ อะไรลงเอ้ย
เฮ้ย
เราจะไปออกเดินตามที่ทางผมเดินคืนนั้นนะครับ FC
ไปดู
ผมก็มาทางนี้ครับ ทางนี้แหละนะครับผม
อันนี้ก็หว่านข้าวกันหมดแล้วนะ
แล้วผมก็จะเดินมาทางนี้นะครับผม แล้วก็เลาะพา นี่ มีรอยเท้าผมอยู่นี่ นี่นะครับผม นี่เดินพา เหยียบข้าวไปวันนั้น เหยียบข้าวเลย เออ รีบไหม อย่างไรวี่แววนะ FC โอ้ แต่ผมก็เดินผ่านนี้วันนั้นนะ จำได้อยู่ครับ จำได้อยู่ เดินผ่านทางนี้นะครับ คือถ้าเห็นนี่ผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม กุญแจพวงนี้หายสองครั้งแล้ว นี่เดินมาทางนี้ครับ วันนั้นคือผมไปยามบ่วงนะ FC กลางคืนนะครับผม ไปกันกลางคืนนะครับ FC แต่ผมว่าน่าจะยากอยู่หรอกนะครับผม แต่ก็ลองดูก่อนนะครับ เผื่อมันจะเจอ ผมเดินมาเส้นนี้ครับวันนั้น คืนนั้นนะครับผม โอ้ จะเจอหรือเปล่านะ FC วันนี้ สมองมันทำงานไม่ค่อยได้ สมองมันเสียหมดเลยมั้งผมว่านี่ เซ็ง FC เซ็งมากเลยนะครับผม มาเอ้ย ช่วยดมกุญแจหน่อยมา จี้ลง ดูกุญแจด้วยนะ เข้าใจไหม ให้หมาช่วยหานะครับผม เดินหายังไม่มีวี่แววเลยครับ FC สุดยอดเลย เซ็งเป็ด นี่ครับ เดินมาทางนี้วันนั้นแล้วก็เลาะกันเทนาใหญ่นี่นะครับผม ถ้าไม่เจอก็คือจบนะครับ FC เจอไปปั๊มใหม่ก็ได้นะครับผม แต่หาให้เจอตัวนั้นตัวเดิม ว่ามันหล่นตรงไหนกันแน่ อยากจะรู้จักนะตอนนี้ มันสมองโคตรจำอะไรไม่ได้เลย ศูนย์ พี่น้อง ศูนย์อยู่ของ ดึงของเรื่องมาศูนย์อยู่ของนะครับผม ดูท่าจะยากเลย FC โอ้ สุดยอดเลยนะครับผม งานเข้าเลย ดูรกปานนี้จะเห็นหรือเปล่านะครับ FC โอ้ย นี่สมอง ตัวนี้นะ จอตรงนั้นใส่บวกมัน ตัวนี้ใส่นะครับ FC ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน ออกมาดิ เฮ้ย ไม่เห็น FC เอ้ย สุดยอดเลยนะครับผม จบเลย กุญแจผม ก็สรุปว่าไม่เจอนะ FC โอ้ย สุดยอดจริงๆ เลย เชื่อเลย เชื่อสมองผมเองเลย เป็นสมองที่แบบ สมองคิดเลื่อย FC สมองคิดเลื่อยอะ สรุปก็จบ FC ไม่เจอนะครับผม ก็ขอให้ไปสู่สุคตินะกุญแจ ไม่ต้องมาพบมาเจออีกเรานะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ